คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของความลับที่อยู่เบื้องหลังลักษณะนิสัยของคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นบทความที่เขียนอยู่ในเว็บไซต์ sunakulocal.com นะครับถ้าหากว่าท่านใดอยากจะไปอ่านบทความเต็มก็สามารถที่จะไปอ่านได้ในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านของวัฒนธรรมหรือมารยาทหรือความเข้าใจในลักษณะของการกระทำหรือว่าความคิดของคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะครอบคลุมทุกๆคนที่เป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าก็ จะเป็นหน่วยคิดว่าเป็นความคิดเห็นของคนที่เขียนซะมากกว่านะครับซึ่งเขาก็ได้จำแนกออกเป็น4ประเด็นหลักๆนะครับให้เราได้มาอ่านแล้วก็หนุ่ยก็จะมาเสริมในส่วนของความคิดเห็นบางอย่างของหนุ่ยเข้าไปด้วยนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ คนหลายๆคนจะไม่เคยมาที่ประเทศญี่ปุ่นแต่หลายๆคนก็อาจจะมีภาพจำที่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะครับมีความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะครับแล้วก็ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากความอยากที่จะทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปได้อย่างราบรื่นที่สุดนะครับการสื่อสารเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ทำให้คนที่ญี่ปุ่นเนี่ยนิยมใช้ตาเตไมนะครับหรือว่าการพูดหรือการกระทำที่ลื่นไหลไปตามสถานการณ์เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและรักษาความสัมพันธ์ให้ดีให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งในบทความนี้เราจะพาไปดูในส่วนของความลับเบื้องหลังนิสัยแล้วก็วิเคราะห์จากมุมมองของคนที่เกิดและโตขึ้นมาในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาก็เขียนเอาไว้หลายอยู่ทั้งหมด4ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือไหลไปตามกระแสได้ง่ายวิธีคิดที่ว่าหากคนส่วนมากเห็นว่าถูกก็ต้องถูกจริงๆนะครับอันนี้เป็นวิธีที่แบบว่า เหมือนมองคนส่วนใหญ่ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรก็สิ่งเหล่านั้นก็มักจะถูกเสมอนะครับเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยการกระทำในฐานะสมาชิกของกลุ่มมักจะให้ความสำคัญมากกว่าการกระทำในสถานะของปัจเจกก็คือในภาพรวมของกลุ่มเป็นอย่างไรก็ควรที่จะทำเป็นเช่นนั้นถ้าหากว่าเราไม่ทำหรือว่ามีความแตกต่างไปจากกลุ่มเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่เป็นคนร้ายหรือคนที่แปลกแยกไปโดยปริยายนะครับแม้ว่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดๆหรือว่าเป็นข้อมูลที่ดูไม่น่าเชื่อถือแต่ถ้าหากว่ามีสัญญาณที่แสดง ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่มองว่าสิ่งนั้นน่ะมันถูกต้องแล้วนะครับก็มักจะกลายเป็นเรื่องที่ถูกต้องไปโดยปริยายถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลที่ถูกต้องก็มักเข้ามาล้มล้าง สิ่งที่ผิดๆออกไปในภายหลังนะครับแต่ก็ยังมีคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยที่มีแนวคิดว่าส่วนมากถูกส่วนน้อยผิดถึงแม้กระแสโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันจะทำให้สังคมญี่ปุ่นพัฒนาไปอย่างมากแต่มุมมองตรงนี้เนี่ย ถึงทุกคนต่างกันก็ไม่เป็นไรก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยนิยมในญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะครับ ในอีกมุมมองหนึ่งวิธีคิดแบบตามน้ำเช่นนี้ก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมปฏิบัติดีๆได้เหมือนกันนะครับก็คือทำให้เกิดความร่วมมือในการ รักษาถึงกฎสาธารณะต่างๆสำหรับคนญี่ปุ่นเช่นการต่อคิวขึ้นรถไฟหรือว่าการขึ้นบันไดเลื่อนนะครับที่ญี่ปุ่นมักจะแบ่ง การ ยืนหรือว่าการเดินออกเป็น2ฝั่งสำหรับคนที่ขึ้นปกติแล้วก็ฝั่งคนที่เร่งรีบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของการตามกลุ่มหรือตามน้ำเป็นเช่นเดียวกันนะครับ อันที่2นะครับก็คือตเตไมนะครับมาก่อนใจจริงนั่นก็คือวิธีการคิดให้ความสำคัญกับผู้อื่นมากกว่าตนเองนะครับในที่นี้เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็จะมีลักษณะในการแคร์สายตาผู้อื่นในทุกสถานการณ์อีกทั้งยังเลือกปฏิบัติตัวโดยที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นหลักนะครับ ในความที่จะไม่ต้องการให้คนอื่นเดือดร้อนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็คือต้องการดูดีในสายตาผู้อื่นเป็นที่มาของธรรมเนียมลักษณะนี้ที่คือนิสัยที่พยายามทำให้ตัวเองดูดีในสายตาผู้อื่นโดยให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่นมากกว่าตัวเองคืออย่างเช่นว่าถ้าหากว่าทำแบบนี้ไปแล้วมันจะแบบ เรียกว่าอาจจะทำให้คนเนี้ยแบบขุ่นข้องหมองใจหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมองตัวเองไม่ดีอะไรประมาณนี้คนญี่ปุ่นเขาก็เลยจะเลือกวิธีที่แบบประนีประนอมที่ซอฟที่สุดที่จะไม่ให้ ภาพลักษณ์ของตัวเองแบบดูไม่โอเคในสายตาคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ประมาณนี้คือหรือ จากที่ถ้าหากว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากเพื่อนๆอะไรเงี้ยมัน ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าแบบในบางเรื่องเราก็อาจจะไม่ได้รู้ขนบธรรมเนียมปฏิบัติของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้เลือกที่จะแบบพูดคุยกับอย่างเช่นคนต่างชาติเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยรู้อะไรเขาก็จะไม่ได้แบบว่าบอกตรงๆว่าเอ้ยแบบนี้ไม่โอเคนะแบบนี้ควรทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยถ้ายังไม่สนิทกันมากจริงๆอะไรเงี้ยครับเขาจะมีวิธีการกระทำอะไรของเขาที่แบบทำให้ สถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นดูซอฟต์ลงแล้วก็ ในส่วนของคนที่เป็นคนรับสารว่าสิ่งนั้นไม่ดีอ่ะแต่ว่าเขาจะไม่ได้รับสารตรงๆใช่ไหมครับเขาก็อาจจะต้องมีการแบบประมวลผลนิดนึงว่าแบบเอ๊ะการสื่อสารของคนญี่ปุ่นแบบนี้คืออะไรอันนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดความซับซ้อนขึ้นมาได้นะครับแต่ว่ามันก็ เป็นวิธีหนึ่งนะของคนญี่ปุ่นที่เราอาจจะต้องมา ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดหรือว่าสิ่งที่เขากระทำแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรอะไรอย่างนี้ อันต่อมานะครับก็คือหลีกเลี่ยงความผิดพลาดผลเสียที่ทำให้ เกิดความสำคัญกับกลุ่มเกิดจากการให้ความสำคัญ กับกลุ่มนะครับก็คือแน่นอนว่า ภาพลักษณ์เหมือนกรณีขององค์กรอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นมักจะเตรียมตัวและให้พร้อมแล้วก็ทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนที่จะกระทำการใดๆก็ตามนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดให้ได้มากที่สุดสิ่งนี้ถือว่าเป็นปกติในเรื่องของการทำงานในสังคมญี่ปุ่นนะครับบ่อยครั้งมักจะแสดงออกมาในรูปของธรรมเนียมปฏิบัติที่ ไม่ให้อภัยความผิดพลาดเลยแม้เพียงแม้แต่เล็กน้อยก็ได้นะครับสาเหตุมันเกิดจากระบบการเลี้ยงดูปลูกฝังนะครับให้ความสำคัญกับการอยู่เป็นกลุ่มดังที่เคยพูดถึงกันไปแล้วนะครับว่า มันก็ส่งผลต่อกรอบความคิดการทำอะไรที่แตกต่างไปจากผู้อื่น ซึ่งคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้มองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหา แต่เป็นความรอบคอบเสียมากกว่านะครับ ในมุมมองของคนญี่ปุ่น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าทำผิดพลาดในญี่ปุ่นนะครับ ก็ในกรณีในชีวิตประจำวัน โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆนะครับ หากว่าใช้บริการรถไฟหรือว่ารถบัสแล้วคุณเกิดอาการเสียอาการทรงตัวแล้วไปชนคนข้างๆนะครับ ถ้าหากว่ามีการแบบว่าขอโทษอะไรประมาณนี้ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะตอบกลับว่าไม่เป็นไรอะไรพวกนี้ เรื่องนี้ก็จะจบลงไปอย่างนุ่มนวลใช่ไหมครับ แต่ในกรณีของคนญี่ปุ่นในบางคนนะครับ แม้ว่าจะขอโทษไปแล้วเนี่ย เขาก็มักจะนิ่งเฉย หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบหงุดหงิดเลยก็ได้นะครับ กล่าวคือก็คือรู้สึกรังเกียจคนนอกที่ไม่สามารถที่จะรักษากฎระเบียบให้เหมือนกับคนอื่นๆในกลุ่มได้อะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะเป็น ฟังดูแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ใจจืดใจดำนิดนึง แต่ในกรณีที่เป็นมุมมองของวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็ปฏิเสธไปไม่ได้นะครับ ว่า แน่นอนว่ายังจะมีคนใจดีจำนวนหนึ่งที่ขอโทษแล้วเขาจะตอบว่าแบบไดโจบุหรือว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้เซนเซนไดโจบุอะไรอย่างนี้ แต่ก็มีธรรมเนียมที่ชัดเจนว่าคน ทำผิดคือคนร้ายอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบที่จ้องมองใช่ไหม อย่างบางกรณีอย่างเช่นตอนที่หนุ่ยไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ล่าสุดเลยเนี่ย แล้วแบบหนุ่ยก็กำลังจะยื่นบัตรเครดิตเพื่อจะจ่ายเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ปรากฏว่าคนที่เขากำลังเก็บของอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาอยากได้ถุงพลาสติก ที่ไว้ใส่แบบพวกแพ็คเนื้อสัตว์อะ แพ็คหมู แพ็คอะไรนะ เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็แบบยื่นขอพนักงานแบบตรงนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ เขาก็ประมาณว่าแบบขอถุงใบนึงได้ไหมอะไรเงี้ย ในขณะที่เรากำลังยื่นจ่ายแต่เราอะเราไม่ได้คิดอะไรหรอก เขาไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็แบบพอเขาเห็นดังนั้นอะ เขาเห็นเราชะงักที่จะยื่นบัตรเครดิตอะไรเงี้ย เขาแบบขอโทษแบบ เยอะมากอะ คือขอโทษแบบ เรียกว่า ขอโทษจริงๆนะ แบบไม่ได้ตั้งใจนะ ขอโทษจริงๆนะอะไรเงี้ย หลายรอบมาก จนเราก็เลยแบบโอ้โหเซนเซนไดโจบุแบบไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยว่างั้นเลยนะครับ คือเราอ่ะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่แบบถ้าคนญี่ปุ่นคนอื่นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะคิดยังไงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือการให้ค่าแบบอนุรักษ์นิยม ซึ่งเป็นผลพวงของโครงสร้างแล้วก็ระบบการศึกษาของคนญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเอนเอียงไปกับคนส่วนมาก เห็นว่าความคิดผิดพลาดเป็นสิ่งที่ไม่ดี การปกปิด การเขาเรียกว่าอะไร ปกปิดใจจริงเพื่อเลี่ยงความขัดแย้ง ยังได้ให้กำเนิดความคิดแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยม แล้วก็ต่อต้านต่างชาติไปอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะพูดให้ถูกก็คือทั้งที่รับเอาสิ่งต่างชาติเข้ามามากมายนะครับ แต่ก็กลับมีโครงสร้างที่ต่อต้านคนต่างชาติอยู่เช่นกันนะครับ บางทีก็ ได้รับไอเดียได้รับความยืดหยุ่นมาจากต่างชาติแต่ว่าการที่จะไปเปลี่ยนโครงสร้างอะไรของเขาเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีมากนักอะไรเงี้ยแต่ว่า หนุ่ยมีความคิดว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ย คนต่างชาติก็น่าจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรคนญี่ปุ่นน่าจะมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปแล้วจากคนต่างชาตินะครับในยุคนี้นะแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่แหละแน่นอนว่าในพื้นฐานโครงสร้างอย่างเช่นตอนที่เราจะเข้าไปอยู่ใน อพาร์ตเมนต์สักที่หนึ่งแล้วเกิดว่า เจ้าของหรือคนที่ดูแลเนี่ยเขาไม่รับคนต่างชาติอะไรเงี้ยเพราะกลัวว่ามันจะเสีย บรรยากาศของการอยู่อาศัยแบบคนญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ที่จะพบเจออยู่นะครับหรือว่า มันก็เป็นหลักแนวทางในเรื่องของ ความ แปลกแยกอะไรประมาณนี้เนาะความไม่เป็นยูนิฟอร์มความไม่เป็นอนุรักษ์นิยมแบบคนญี่ปุ่นมันก็ยังพบเจอได้แต่ว่าถ้าหากว่าเราได้ไปอยู่ในสังคม ที่เขาเปิดรับมากขึ้นหนุ่ยก็คิดว่ามันก็น่าจะมีความแตกต่างไปจากส่วนตรงนี้มากมายพอสมควรแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีความคิดว่า ประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างไรหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรอย่างไรก็สามารถที่จะมาแชร์หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับ episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย